ครับคลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดต น้ำโขงนะครับท่านผู้ชม วันนี้เลยนะครับที่สถานีจังหวัดหนองคายสูงเกือบจะชน อาคารสะพานแล้วครับท่านผู้ชมสูงมากๆเลยนะครับเห็นบอกว่าวัดได้เกือบสิบเมตรแล้วว่าอย่างนี้และอีกสองเมตรก็จะ ล้นฝั่งนะครับโอ้ ยังบอกว่าทางเหนือก็ยังมาอีกนะครับท่านผู้ชมยังจะมาอีกว่าอย่างนี้ทางเขื่อน อะไรชัยบุรีอะไรที่เมืองลาวก็กำลังปล่อยน้ำขนาดหนักแล้วฝนตกหนักทางเหนือนะครับท่านผู้ชมคอยไปว่ามันจะหนักหนาสากันแค่ไหนสำหรับน้ำนะครับ คอยติดตามข่าวไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าทางเหนือนี่น้ำเยอะจริงๆนะครับท่านผู้ชมเขายังบอกว่าปีนี้น้ำพอๆกับจะปีหกหนึ่งเลยว่าอย่างนี้ปีหกหนึ่งล้นฝั่งครับท่านผู้ชม ปีนี้ก็ใกล้จะล้นฝั่งแล้วอีกสองเมตรก็ล้นฝั่งแล้ว บ่าวเมืองไกลคิดว่าน่าจะล้นนะเพราะว่าทางเหนือก็ ยิ่งหนักหนาสาการตกทางเมืองจีนด้วยนะครับท่านผู้ชมน้ำปีนี้น้ำ ใกล้ๆกับปีหกหนึ่งเลยโอ้ปีหกหนึ่งน้ำเยอะจริงๆครับท่านผู้ชม ปีนี้น้ำ คิดว่าน้ำจะไม่มีไปไปมาโอ้โหน้ำสุดยอดเลยนะครับเหมาะสำหรับงานแข่งเรือพอดีพอดีนะครับท่านผู้ชมครับเออ